เมื่อลูกติดเกม โลกทัศน์ของเขาก็จะแคบลงแคบลง หารายการดีๆ มีคุณค่าให้ลูกดู จะช่วยพาลูกไปสู่โลกกว้าง และสร้างทัศนคติที่ดีให้ลูก ดูทีวีกับลูก สร้างภูมิคุ้มกันผูกพันครอบครัว ไทย PBS ทีวีที่คุณวางใจ ทีวีมีอิทธิพลกับลูกของคุณทั้งทางบวกและทางลบ
Ladies and gentlemen, round number one. And Pivot.
ดูแลใส่ใจลูกอย่างจริงจังขณะดูทีวี ช่วยสร้างทัศนคติที่ดีและอนาคตที่ดีให้ลูกคุณ ดูทีวีกับลูก สร้างภูมิคุ้มกันผูกพันครอบครัว ไทย PBS ทีวีที่คุณวางใจ ทานผักเก่งจริงๆ
พี่รู้ไหมครับว่าผมกำลังเปลี่ยนโลกอยู่
เปลี่ยนโลกเชียวเหรอ
ใช่ครับ การทานผักจะช่วยลดการทานเนื้อสัตว์ แล้วก็ช่วยลดการทำฟาร์มสัตว์ ฟาร์มสัตว์เป็นแหล่งผลิตก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ถ้าทุกๆคนทานผักเหมือนผม จะช่วยเปลี่ยนโลกร้อนให้เย็นลงได้
น้องไปรู้มาจากไหนเหรอครับ
จากรายการที่พ่อแม่ให้ผมดูครับ
หารายการทีวีดีๆให้ลูกดูช่วยเปลี่ยนโลกได้ ดูทีวีกับลูกสร้างภูมิคุ้มกันผูกพันครอบครัวไทย PBS ทีวีที่คุณวางใจ เด็กไทยดูทีวีเฉลี่ยวันละ 5 ชั่วโมง เดือนละ 150 ชั่วโมง ปีละ 1,800 ชั่วโมง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาได้ดูแต่
คอยดูนะนางอ้วนฉันจะตามจองล้างจองผลาญแกไปตลอดชาติ
แกฆ่าพ่อข้าเผาบ้านข้าปล้นสมบัติพ่อข้าไปแค้นนี้ต้องชำระ
ถ้าฉันไม่ได้ท่านชาย ก็อย่าหวังว่าใครจะได้
ดูแลใส่ใจรายการที่ลูกดู ช่วยสร้างทัศนคติที่ดี และอนาคตที่ดีให้ลูกคุณ ดูทีวีกับลูก สร้างภูมิคุ้มกันผูกพันครอบครัว ไทย PBS ทีวีที่คุณวางใจ
Hi. Good morning. Where are you going?
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Good morning and welcome to English Breakfast.
หารายการดีๆ มีคุณค่าให้ลูกดู และแนะนำสิ่งดีๆ ในรายการให้กับลูก
อ๋อพูด bless you ใช่ไหมคะแล้วเราเจอกันตอนเช้าๆที่เรา
Good morning. How are you?
จะช่วยสร้างทัศนคติที่ดี และเพิ่มความมั่นใจให้ลูกคุณ
Good morning. How are you today?
ดูทีวีกับลูก สร้างภูมิคุ้มกัน ผูกพันครอบครัว ไทย PBS ทีวีที่คุณวางใจ